พ่อมันแกะโฟมอยู่นะฮะ
อ่ะ
เดี๋ยวมาเดากันว่าเขียนว่าอะไรนะฮะ
<laughs>
ดีเจ
ดีเจอ
ดี ดีเจอ
ดีเจผมอ่านออกดีเจไงเปิดแผ่น
ดีเจอ เออดี
J ไงเปิดแผ่น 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 J ไงเปิดแผ่นไม่ใช่
อ่ะ
ดีเจอหลาย
ดีเจอหลาด
ดีเจอหลายเด้อ
ดี
นักร้องเหรอพ่อ ดีเจอหลายเดอร์
ดีเจอหลายเด้อ
<laughs> เจอแปลว่าใจ
อ๋อ
ดีใจหลายเด้อก็คือ ถ้าเป็นภาษาไทยก็ก็แบบยินดีต้อนรับ
ไม่แล้วตัวอักษรเนี่ยมันเป็นภาษาคล้ายๆภาษาไทยจริงๆมัน
นี่เราเด็กเราเด็ก อันนี้ก็จะเป็น
อ๋อ โอ้ยสนุกจังเลยอ่ะ
อ่า ดีเจอหลายเด้อ
เดี๋ยวขอเดาก่อน หมู่เจ้า มายาม
มายาม
อ่า
พวกท่านมาเยือน
ใช่ครับ
เฮ้ย
โอเค
ถูกอะฮะ
โอ้เยี่ยม
อ๋อ มันก็คล้ายๆกัน
<laughs> คล้ายๆกัน
ยามเยือนเยี่ยมอะไรเงี้ยเหรออ๋อ
ครับครับ
นะ
แต่ว่าแต่ว่าภาษาพวนนี่ส่วนมากจะลงเป็นสระเออไปก็เลอ
มากะเลอ
ไปก็เลอ
ไปกันแล้ว
ไปไหนไปก็เลอไปไหน
ฮะ
จะไปไหน
ไปเอ็ดเพอเลอ
ไปขออีกที
ไปทำอะไร
ไปเอ็ดเพอเลอ
เอ็ดเพลอไป
เอ็ดเพอเลอเอ็ดเพอเลอ
เออ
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 คล้ายๆเอ็ดตะโลอย่างเงี้ยเหรอ
ไปเอ็ด
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เพอเลอเอ็ดแปลว่าทำ
เฮดแปลว่าคล้ายๆเฮด
ทำไปเยี่ยมหรือไปอะไรก็ได้เอ็ดอะไรตลอดเออเอ็ดเพอเลอ
อันนั้นลาว เฮ็ดลาว
อ๋อเฮดจะลาว ถ้าเป็นพวนจะเป็นเอ็ด
อ่า เอ็ดอ่า
อืม
ไปเอ็ดเพอเลอ
เพอเลอเออ
เอ็ดเพลอ
ทำอะไร
เจ้าไปกะเลอมา
เออ
ไปไหนมา
ไปบ้านเตอ
ไปบ้านแกสิ
ไปบ้านเตอ
ไปบ้านเตอร์บ้านเหนือ
เตอ เตอใต้ไปไปบ้านใต้ไปเอาหัวหินเคอ
คือไปเอาขิงกับข่า
หัวหินเคอคือตะไคร้
หัวขิงเคอคือตะไคร้
ตะไคร้ครับเอาหัวหินเคอ
อ๋อ ทุกวันนี้แถวนี้ก็ยัง
พูดกันอยู่
ใช้ภาษานี้กันอยู่เด็กๆเกิด
อ่ายังยังไม่จบ
<laughs>
ไปกับเผอ
ไปกับใคร
ไปกับเอ้ยเพอเอ้ยเพอ
พี่
ไปกับ โอ้โห เดาไม่ได้แล้ว เอ้ยเพอ
เพอนี่แปลว่าสะใภ้ไปกับพี่สะใภ้
พี่ พี่สะใภ้
เออ สนุกแล้ว เริ่มต้นสนุกแล้วพ่อ พา
ครับ
อ่ะ
พาเดิน เดินเล่นเลยได้ไหม
ครับผม อ่าได้ครับ
อ่ะ
วางมือก่อน
ได้ครับ
ขอยืมตัวก่อน
ไป
ได้ได้
เออ
เราเราเราเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยแล้วกันเนาะเป็น
พ่อชื่ออะไรครับ พ่อชื่อเฮอ
เจ้าซื้อเบอร์
พ่อชื่ออเหลอ
ชื่อเล่นชื่อต๊อชื่อลุงต๊ออ่าต๊อ
พี่ต๊อแล้วกัน
อ่าได้
อ่า